ซี-นุนิวไม่ใช่แค่คู่จิ้นเพียงแต่เท่านั้น พร้อมเปิดเผย10เหตุผลที่ทำให้ชาวซนซนมูฟออนไม่สามารถออกจากความรักของเฮียและน้องได้ เมื่อพูดถึงคู่จิ้นที่มีโมเมนต์น่ารักและฟินๆที่ทำให้ชาวด้อมหัวใจชุ่มชื่นไม่หยุดก็ต้องมีชื่อของซีพฤกษ์และนุนิวชวรินทร์เฮียและน้องของชาวด้อมซนซนติดโผอย่างแน่นอนหลังจากที่ทั้งคู่แจ้งเกิดด้วยกันมาตั้งแต่ซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อคิวที่พายซึ่งออกอากาศเมื่อปีพุทธศักราช 2565 ตลอดระยะเวลา 4 ปีกว่าที่เฮียและน้องทำงานด้วยกันมาทั้งคู่มีความผูกพันที่มากกว่าพี่น้องธรรมดาไม่ได้เป็นแค่คู่จิ้นในบทบาทเท่านั้นแต่ยังมีความ real ที่ทั้งคู่แสดงออกมาและนอกจากนี้ความน่ารักของคู่นี้เกิดจากบุคลิกที่แตกต่างกัน อย่างลงตัวแต่กลับเสริมกันจนทำให้รู้สึกอบอุ่น และนี่คือสิ่งที่ทำให้ซี-นุนิวไม่เหมือนใครความรู้สึกที่ทะลุจอออกมาสู่ชีวิตจริงคือคำตอบว่าทำไมเราถึงถอนตัวไม่ขึ้นและทั้งหมดนี้ถูกรวบรวมไว้ใน10เหตุผลสำคัญที่ทำให้ชาวซนซนมูฟอนไม่สามารถออกจากความรักของซี-นุนิวได้ ความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องมีคำว่าแฟนแต่ยังมีความหมายที่มากกว่า เฮียซีและนุนิวไม่ได้ใช้คำว่าแฟนมาตีกรอบในความสัมพันธ์ของพวกเขาแต่พวกเขากลับใช้คำที่มีความหมายที่มากกว่าโดยเฉพาะคำว่าเป็นมากกว่าพี่น้องและคนพิเศษในชีวิตที่แสดงถึงความรักและความสำคัญที่พวกเขาให้กันการให้เกียรติในความรู้สึกที่บริสุทธิ์และปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติคือสิ่งที่จริงใจที่สุด โมเมนต์เหมือนรักที่เฮียซียอมรับเอง ซีพฤกษ์เคยให้สัมภาษณ์ว่าความสัมพันธ์ของเรามีทุกข์มีสุขเหมือนความรักคำพูดที่ทรงพลังและจริงใจนี้ทำให้แฟนๆรู้สึกว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นและหวีดกันอยู่ไม่ได้เป็นแค่การแสดงเพื่อ service อีกต่อไปแต่เป็นความรักที่จริงใจและเป็นจริง การซัพพอร์ตในช่วงที่ท้อแท้ ความสัมพันธ์ที่แท้จริงคือการอยู่เคียงข้างกันในวันที่อ่อนแอซีเคยเล่าว่านุนิวเคยเกือบตัดสินใจออกจากวงการแต่ซีคือคนที่อยู่เคียงข้างและเป็นกำลังใจสำคัญการสนับสนุนทางใจแบบนี้คือสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้และทำให้ความรักของพวกเขามีความแท้จริงยิ่งขึ้น ไดนามิก เฮียผู้พิทักษ์และน้องพลังบวก บุคลิกที่แตกต่างแต่ลงตัวของเฮียซีและนุนิวเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาเป็นเคมีที่เข้ากันอย่างดีซีเป็นคนอบอุ่นคอยดูแลปกป้องและนุนิวเป็นความสดใสแสนสนและเป็นพลังงานบวกที่มาเติมเต็มและทำให้เฮียซีมีรอยยิ้มเสมอทั้งคู่เป็นเคมีที่เข้ากันอย่างสมบูรณ์และทำให้แฟนๆมูฟอนไม่หยุด การเติบโตและความสำเร็จที่ไปด้วยกัน ทั้งคู่ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองและคอยผลักดันความสำเร็จของกันและกันอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นการที่นุนิวได้โกอินเตอร์ไปเกาหลีหรือการที่ซีมีผลงานเพลงเดี่ยวทั้งคู่ต่างซัพพอร์ตกันในทุกย่างก้าวและทำให้แฟนๆรู้สึกเหมือนได้ร่วมเดินทางแห่งความสำเร็จนี้ด้วยความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับซีรีส์เพียงแต่เท่านั้นแต่ยังมีความสำเร็จที่ไปด้วยกันในชีวิตจริง งานสายตาที่สื่อสารทุกอย่างได้ โดยไม่ต้องพูด หลายครั้งที่โมเมนต์หวานๆไม่ต้องมีคำพูดแต่มาพร้อมกับงานสายตาที่เต็มไปด้วยความใส่ใจความเอ็นดู และความผูกพันที่ชัดเจน ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนคลับจับสังเกตได้และฟินจนมูฟออนไม่ได้งานสายตาที่สื่อสารความรู้สึก และความคิดของพวกเขาได้อย่างเต็มตัว ชื่อแฟนด้อมสุดน่ารักซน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  การมีชื่อแฟนด้อมที่น่ารัก และมีความหมายเฉพาะตัวอย่างซอนเซนซีโอลีนานุที่สื่อถึงความรักของทั้งคู่และความซนของทั้งศิลปินและแฟนคลับเป็นการสร้างอาณาจักรความรักที่อบอุ่นให้ทุกคนได้อยู่ร่วมกันชื่อแฟนด้อมนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ความรักของพวกเขาเป็นสิ่งที่เฉพาะตัวและมีความหมายเฉพาะตัว การดูแลแบบพ่อบุญทุ่มและน้องผู้รับบุญ โมเมนต์การเปย์ของซีให้กับนุนิวเช่นการซื้อแหวนเพชรให้หรือการให้ของขวัญราคาแพงอยู่เสมอแม้จะถูกเรียกว่าธรรมดาแต่มันแสดงถึงความทุ่มเทและเต็มใจที่จะทำให้นุนิวมีความสุข ซึ่งเป็นภาพที่สร้างความอิจฉา และน่ารักในสายตาแฟนคลับการดูแลและเปย์ของเฮียซีเป็นสิ่งที่ทำให้ความรักของพวกเขามีความหมายยิ่งขึ้น ความสม่ำเสมอที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับซีรีส์ แม้ซีรีส์จะจบไปแล้วแต่คู่ซี-นุนิวยังคงมีโมเมนต์หวานๆและมีงานคู่งานไลฟ์หรือ vlog ออกมาให้แฟนๆ ได้ติดตามอย่างต่อเนื่องความสม่ำเสมอนี้คือการยืนยันว่าความผูกพันของพวกเขาคือเรื่องจริง และยังดำเนินต่อไปทำให้แฟนๆ ไม่สามารถออกจากความรักของพวกเขาได้ เคมีที่เข้ากันจนแยกไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบคู่การร้องเพลงคู่หรือการแสดงโชว์บนเวทีเคมีของทั้งคู่ก็เข้ากันอย่างเป็นธรรมชาติ ราวกับเป็นชิ้นส่วนที่ขาด ไม่ได้ทำให้แฟนๆ เชื่อในตัวละคร และเชื่อในความสัมพันธ์ของซี-นุนิวในชีวะ